ครับกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับ
เป็น
กินข้าวอยู่วัดแซ่บครับ วงใหญ่ครับวงใหญ่ ข้าวอาหารหลายครับมื้อนี้อยู่วัด ทำบุญแล้วก็กินข้าวครับ
คนเลี้ยงได้
ยังว่าเขาอยู่ไหน
ครับ
ราคาคนเดียว บัวหรือ หากำนันรุ่น
ข้าวเด้อครับเด้อบัดนี้ ข้าวนำกันครับ โอ้ลมมาแล้ว อาหารครับหลายอย่างหลายแนว
เริ่มเลยกินยังว่า
อันผู้คุ้มกันเนาะ
เอากินกับข้าว
กินกับข้าวนะก็มี
ครับ
กินหลังเขาก็มี
คนปลามีตำบักหุ่งโอ้หลายอย่างหลายแนวครับ
อันนี้กินหลังเขา
ทอดปลา หมกปลาซิวครับปลาซิว
ยังพวกวิตามินดี
อาหารแซ่บครับตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งอยู่นี่แซ่บที่สุดในโลกครับ
กินปีนี้แซ่บฮอดปีหน้าอยู่นี่
นั่นเห็นว่าครับเพิ่นการันตีให้ฟังนะครับ
หลังปีใหม่ก็ยังแซ่บอยู่ดิ
มาครับบัดนี้ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับเด้อแค่นี้ก่อนครับ
เมื่อก่อนเนี่ย
ครับเพิ่นสิเบิดก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยข่อยฟ้าวกินก่อนเด้อซั่น
ตอนใดก็หยิบไว้ตอนใดก็หยิบไว้
แม่บ้านกินลูกน้อยๆแล้วท้องกระแจ
ถ้าอยู่หันเราก็ต้องกิน จะกิน